สรุป2ตัวล่างครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดี พี่น้องที่เข้ามารับชมครับผมครับ 2ตัวล่าง ชน3สูตรนะครับ คลิปนี้2ตัวล่าง3สูตรนะครับ จะมีชนตัวไหนบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมก็นั่งดูแล้วนะครับ สูตรนี้ กับสูตรนี้นะครับ แล้วก็ สูตรนี้นะครับ สรุปแล้ว นะครับ10หน่วยล่าง สูตรนี้ นะครับมาจับเป็น2ตัวนะครับ กับสูตรนี้10หน่วยล่าง มาจับวิน2ตัว ชนกันที่3 4 5 8 9ชนกันอยู่ที่ชุดนี้นะครับ จับ วิน10หน่วย ชนกันแค่นี้ครับ ชนอยู่ที่6ชุดนะครับ จับ10หน่วยชนกันอยู่ที่3 4 5 8 9นะครับสูตร10หน่วย12สูตรหน่วย2สูตร แล้วก็ชุดนี้นะครับ เด่น9กับ4นะครับ วัดใจ94เม็ดเดียวนะครับ แต่จับหลัก10ที่ชนกันนะครับก็คือ3 4 5หลัก10นะครับชนอยู่ที่3 4 5หลักหน่วยชนที่8กับ9นะครับ อันนี้คือว่าไปตามสูตรนะครับเนาะ ถ้า4มา ก็48 49ถ้า5มา ก็58 59นะครับ แต่เด่นนะครับ เด่น4กับ9นะครับ ถ้าเด่น9กับ4ตัวนี้นะครับ ก็ 93 94 95นะครับ แล้วสูตรที่ผมคำนวณวิเคราะห์เมื่อวาน4กับ5มีทุกสูตรเลยครับ4กับ5มีทุกสูตร นะครับ ถ้า4จับรวมกับตัวเด่นก็ได้แค่4 9 4 5นะครับแค่2ชุด4 5เนี่ยครับ4 5มีทุกสูตรเลย4 5 5 4 4 5เด่นสุดล่าง4ตัวก็คือ4 5 8 9อันนี้ก็มี4กับ5นะครับ รวมกันนี่1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรมี4กับ5แล้ว8กับ9นี่มี1สูตร2สูตร3สูตร4 5 8 9 4 5 8 9ตามสูตรนะครับ อย่าง สูตรนู้นเด่น9กับ4แล้ว4กับ5แล้วเด่นตัวเดียวบนล่างก็คือเลข4 4สิบ่มาอีหลีซะบ่4 5 4 9แต่สูตรนี้ไม่มี4 5 4 9 4 5 5ไม่เด่นเท่าเลข4มันก็มีทุกสูตรนะ5เนี่ย4 9 5 9 4 9 5 9 เอาเด่นสุดครับ ตามสูตรนะครับเนาะ ขอว่ามันไปตามสูตร 49 59 วัดใจเม็ดเดียว 4994 นะครับ นี่นะครับ ขอให้มาเถอะ <coughs> 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน เขาอาจจะทิ้งพศก็ได้ความคิดส่วนตัว 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 94 95 นี่นะครับตามสูตรเด่นสุด เด่นสุด 49 59 เด่นสุดนะครับ เด่นบนยังไม่ได้ลงเลยครับผมครับ ก็พยายามทยอยลงเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเด่นล่างเด่นสุด ตามสูตรนะครับ ได้4กับ5มาตัว แล้วอย่างสูตรนี้ มันมี8ด้วยเด้ แต่สูตรนี้ไม่มี8เลย มีอยู่8หลักหน่วย นี่นะครับที่ชนกัน3สูตร 3 4 5 8 9 คือล่างทุกสูตร ชนสูตรนี้หมดเลยครับ ขอให้มาทีเถอะ จัดไปไม่เยอะครับจัดไปชุดละ2ใบ มีแต่ว่าจัดไม่ ล่างนี่เด่น4กับ5สูตรนี้ก็ เด่น9กับ4 ถ้าเน้นก็ตามสูตรนะครับเนาะ4 5 8 9ถ้าเน้นนะครับ ขอว่าไปตามสูตรนะครับผม ทำไมถึงบอกว่าเด่น4 5 8 9 4 กับ 5 มีทุกสูตรเลยครับที่ผมมีนะครับ4 กับ 5 มีทุกสูตร8 กับ 9 ก็มีอยู่3สูตร2ตัวล่าง3สูตรนี่ชนที่38 39 48 49 58 59นะครับ ล่าง3สูตรชนกันอยู่แค่6ชุดนี้นะครับ แต่ชุดเน้นชุดเด่นนี่94 95นะครับเด่นสุดก็คือ9ถ้าลักษณะนี้นี่ฟัน4นะครับแต่ไม่ฟันครับ4นี่ก็ชนเด่นตัวเดียวบนล่างนะครับ นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้นี่ เลข4มาเยอะๆนี่ตามสูตรนี่ ต้องฟัน4ครับแต่ไม่ฟันครับ ว่าไปตามสูตรนะครับ นี่ครับผม เลขที่ผมทำเนี่ยชุดนี้เนี่ย ผมซื้อทุกตัวนะครับ เลข5ตัวจับ2ตัวได้10ชุดไปกลับก็20ชุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วอีก20ชุด อีก20ใบนี่ผมสั่งซื้อกับน้องเขย นะครับสั่งซื้อ เขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ก็รวมแล้ว20ชุดละ รวมแล้ว40ใบครับงวดนี้เอาแค่นี้พอครับ แต่ชอบ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหน แต่ตามสูตรนี่เด่นสุดก็คือ4นะครับ4กับ5มาตัวก็จะเหลือแค่4 9ตามสูตรนะครับ อันนี้ก็พูดไปตามสูตรนะครับเนาะ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับที่ติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ สำหรับทุกๆกำลังใจนะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับเนี่ย ชนกันที่3839นี่ 38 39 48 49 58 59 2ตัวล่าง3สูตรชนที่6ชุดนะครับ แต่ตัวเด่น ก็มีแค่นี้นะครับ8ก็เด่นเนี่ย อันนี้ก็ ลองสักหน่อย ว่ากันไปตามสูตรเลยครับให้คะแนน ขอฝากช่องครับผมครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับเผื่อมีตัวเลขที่ ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ เพื่อที่จะได้ มีการแจ้งเตือน ในคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงคาดเดาการคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับเนาะ ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มา ก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับผม กขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับเนาะที่ติดตามกัน แล้วหลังจากนี้ก็จะทยอยลงเด่นบนนะครับ เด่นบน งวดที่ผ่านมานี่ มีอยู่สูตรหนึ่ง มา3ตัวเลย แต่ผมไม่ได้นำเสนอ เพราะเขาหลุดไป2งวด อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับเนี่ยฮะ มาทั้ง3ตัวเลย เด่นบน12งวดรวด นี่นะครับ สูตรนี้นะครับเขาเข้ามา12งวดนะครับ12งวด ผมก็ได้แต่ทำไว้เทียบนะครับ นี่นะครับสูตรนี้มาทั้ง3ตัวเลยครับงวดที่ผ่านมา รบกวนเวลาพี่น้องมาพอสมควรแล้วครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคน จากใจครับผมครับแล้ว พบเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ